กินข้าวกันมาหรือยังล่ะเด็กๆเฮ้อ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  ตากินข้าวจานหนึ่งเนี่ยตั้งหลายเม็ด แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนโน้น ตำนานเล่าไว้ว่า ข้าวเม็ดหนึ่งน่ะกินกันทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลย เพราะตอนนั้นข้าวเม็ดโตเท่าแตงเท่าลูกฟักแฟงโอ้ มหัศจรรย์อะไรอย่างนั้น มนุษย์สบายมากเลย ข้าวเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สุกแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปตามหมู่บ้าน ไปสู่ยุ้งฉางของมนุษย์เอง ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ข้าวทั้งหมดมีแม่โพสพเป็นผู้ปกป้องดูแล ชาวบ้านเพียงแต่ทำความสะอาดยุ้งฉางรอไว้เท่านั้น
ครั้งนั้นมีหญิงปากร้ายผู้หนึ่ง นางช่างว่าค่อนขอดทุกอย่าง นางก็มียุ้งข้าวแต่ไม่เคยทำความสะอาด วันหนึ่งนางไปต่างเมืองก็เป็นเวลาที่ข้าวสุก ข้าวจึงกลิ้งมาหา
อ้าว ไม่มีใครอยู่เหรอ เมื่อกี้ไปที่ยุ้งก็แสนสกปรกอยู่ไม่ไหว งั้นพวกเรามานี่เหอะ เจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้ อยู่ในบ้านก่อนก็แล้วกัน
ข้าวหลายเมล็ดเลยไปอยู่ในบ้านเต็มไปหมด แล้วหญิงปากร้ายก็กลับมา
เฮ้ยอะไรทำไมข้าวมาอยู่เต็มห้องอย่างนี้แล้วฉันจะนอนที่ไหนไป นี่บ้านคนนะไม่ใช่ยุง ดูเถอะมานอนกันเกลื่อนข้าวของเลอะเทอะหมดไปออกไปออกไป
แม่โพสพโกรธที่หญิงนั้นขับไล่พูดจาไม่ดีและดูถูกข้าวจึงพาข้าวทั้งหมดไปอยู่ป่าฝากไว้กับฤาษีตนหนึ่ง ครั้งนั้นมนุษย์เดือดร้อนไปทั่วเพราะไม่มีข้าวกิน เหตุเพราะมนุษย์เพียงคนเดียวที่ไม่รู้บุญคุณข้าวที่เลี้ยงชีวิตมา ข้าจะรอว่าเมื่อไหร่มนุษย์ทั้งหลายมีความพร้อมที่จะดูแลปกป้องข้าวเมื่อนั้นข้าจึงจะยกโทษให้ และมนุษย์คู่นั้นคือชาวบ้านที่ชื่อปู่เยอและย่าเยอ ทั้งสองเข้าไปอยู่ในป่าเก็บของป่ากินประทังชีวิตเพราะไม่มีข้าว ปู่เยอย่าเยอพอทราบว่าข้าวอยู่กับฤาษีก็ขอต่อฤาษี
ขอข้าวไว้ปลูกไว้กินด้วยเถอะ ข้าทั้งสองสัญญาว่า ต่อแต่นี้ไปจะดูแลข้าวไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำลบหลู่
ไม่ใช่แค่นั้น พวกมนุษย์จะต้องทำงานหนัก ปลูกข้าวเอง เพื่อจะได้ตระหนักถึงคุณค่าของข้าว เริ่มจากพันธุ์ข้าวที่ข้าจะให้ไปปลูก ต่อไปนี้ ข้าวที่เจ้าจะได้ปลูกกิน จะมีเมล็ดขนาดเล็ก ขั้นตอนการปลูกยาวนานเหนื่อยยาก และแน่ละ ต้องกินหลายๆเมล็ดในมื้อหนึ่ง จึงจะอิ่มนะ เจ้ามนุษย์เอ๋ย ปู่เยอย่าเยอทำตามสัญญา ทั้งคู่หัดปลูกข้าวด้วยความอุตสาหะ ดูแลถนอมข้าว จนออกรวงได้เมล็ดข้าวเหลืองอร่าม แต่ข้าวมีขนาดเล็กลงมาก เชื่อกันว่า ปู่เยอย่าเยอเป็นผู้สืบสานพันธุ์ข้าวที่แม่โพสพมอบให้ มาจนถึงทุกวันนี้